สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเตยจะพาทุกคนทะลุเวลาไปโลกอนาคตกันนะคะ เพื่อไปดูดูไบในปี 2071 ค่ะ
และโลกอนาคตที่เรากำลังพูดถึงนี้นะคะ ก็คือ Museum of the Future นั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะ เขาเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นปี คิวก็เลยยาวมาก แล้วเราก็เลยเพิ่งมีโอกาสได้มานะคะ เดี๋ยวเราว่าไปเจอกันที่ museum เลยนะคะ
วับเรามาถึงแล้วนะคะ ลง metro มาถึงนะคะ ก็จะเจอทางเชื่อมไปยังตึกเลย แบบนี้ และนี่ก็คือในส่วนของทางเข้านะคะ สวยมาก แล้วคนก็เยอะมากด้วยนะคะ ทุกคนคือแวะถ่ายตรงนี้กันแบบสุดฤทธิ์
เราเข้ามาอยู่ในอุโมงค์ทางเข้าแล้วนะคะ แค่ทางเข้าก็สวยมากเลย
เราได้คิวตอนบ่าย 3นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปรอข้างในกันก่อนนี้มาถึงแล้วทางเข้า เข้าไปเลยนะจ๊ะ พอเข้าไปถึงก็แบบโอ้ว้าวซ่ามาก เพราะว่าสวยมากเพดานนะคะ เป็นแบบเหมือนภาษาอาหรับิกอะแล้วแบบเห็นแสงปุ๊บรู้เลยถ่ายรูปสวย แต่พอหันมาเห็นคิวแล้วก็ในส่วนของต้องยืนรอ
ตอนนี้นะคะเราก็ ยืนสังเกตการณ์อยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงรอบที่เราจะได้เข้า เราจะได้เข้าตอนบ่าย 3นะคะ แล้วก็เรากำลังรอเพื่อนๆมาสมทบเพิ่มเติมนะคะ แต่เท่าที่ดูก็คืออาคารสวยมากนะคะ แล้วก็ตรงนั้นเดี๋ยวจะหันกล้องให้ดูตรงนี้ มันจะเป็นลิฟต์แก้วที่แบบสวยมากลงมารับเหมือนเป็นจรวดจรวดนี่นี่ลงมาแล้ว น่ารักมันเป็นแคปซูลนะคะ ได้ตั๋วมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเข้าคิวกันนะคะ สำหรับใครที่จะใส่แบรนด์นะคะ ต้องระวังเพราะว่ามันแบบ เข้าแล้วออกไม่ได้ คือถ้ารูดให้แน่นแล้วมันจะแบบออกไม่ได้ที่รักใส่ให้หน่อย นิดเดียวพอ โอเค ตอนนี้ก็คือรอเวลาอย่างเดียวนะคะ เรามาถึงก่อนครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็เลยแบบ ต้องยืนรอข้างนอก ระหว่างนี้ก็จะพาเดินดูรอบๆนะคะ สิ่งนี้คือเป็นเหมือนแบบตู้จองตั๋วเนาะ ซึ่ง จะเห็นได้ว่ามันแบบโอเค fully book แล้วนะคะ today ก็คือเพราะมันเพิ่งเปิดตัวด้วย เราต้องจองคิวออนไลน์มานะคะค่ะเราก็มาเดินดูรอบๆ มันจะมีแบบซุ้มขายของ แล้วก็มันจะมีอันนี้นะคะ ซึ่งเป็นแบบ Perfume of the future นะคะ ก็คือเราสามารถ mix น้ำหอมอะไรเองได้ด้วยเครื่องอันนี้นะคะ 145 เหรียญนะคะ ก็จะได้น้ำหอมกลับบ้านเป็นของตัวเองนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลองเข้าไปดูเลยว่าเป็นยังไง เย้ เพื่อนคนสุดท้ายของเรามาถึงแล้วนะคะ เรากำลังจะเข้าไปแล้ว
I'm recording my vlog.
Hi
สรุปว่าน้องคนนี้เขาไม่ได้มีไว้รับขึ้นไปแต่มีไว้ส่งลงมาอย่างเดียวนะคะ ระหว่างยืนรอคิวเตยก็เงยหน้าไปเห็นน้องคนนี้พอดีมีความแบบเป็นพยูน robot หนึ่งบินได้นะคะ แล้วน้องก็จะแบบบินไปเรื่อยๆ ซึ่งไม่รู้มันทำงานยังไงเหมือนกันนะ แต่ว่ามันดูฉลาดอะแบบเหมือนเวลามันบินไปเจอสะพานเงี้ย มันก็จะย่อตัวต่ำแล้วก็ลอดสะพานไปนะคะ ก็แบบเป็นการเพิ่มสีสันให้กับคนที่มารอได้เป็นอย่างดีค่ะ
ได้เข้าแล้วนะคะ โอเค เรามาเข้าประชุมกันก่อนนะคะ
Brought to life by storytellers, visionary technologists, and artists from around the world.
พอคุณพี่คนนี้พูดจบนะคะ ประตูข้างๆพี่แกก็เปิดออกเลยค่ะ feel แบบยานยนต์นะคะ เขาก็จะจำลองเหมือนให้เราเนี่ยไปขึ้นยานเพื่อออกไปนอกโลกนะคะ ไปดูกันข้างบนนะคะว่าแบบโปรเจกต์ข้างบนที่เขาทำกันอยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง แต่แน่นอนนะคะ ไม่ได้ไปจริงค่ะของปลอมนะคะ นี่ก็จะเป็น feel แบบยาน take off หนึ่งนะคะลอยตัวลอยตัวขึ้นฟ้าค่ะ สักพักก็จะมาถึงแล้วนะคะ อวกาศ มาถึงแล้วนะคะ อวกาศค่ะคุณผู้ชม
เย่มาถึงแล้วนะคะ พอเปิดยานมาปุ๊บนะคะ มันก็จะเหมือนกับว่ายานเนี่ยมาเทียบท่า station อะไรบางอย่างบนอวกาศนะคะ บนนี้นะคะทุกคนเขาก็จะรวมเรื่องราวเกี่ยวกับโปรเจกต์ในอวกาศเอาไว้ทั้งหมดเลย ทั้งโปรเจกต์ที่เราเคยทำมาแล้ว โปรเจกต์ที่กำลังทำอยู่นะคะ แล้วก็โปรเจกต์ที่กำลังจะ launch หรือว่ามี plan จะทำนะคะ อย่างเช่นพวกแบบเทสลาอะไรอย่างเงี้ย คือน่าสนใจมาก เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าแบบมีอะไรประมาณไหนบ้าง โอเค คลิปเที่ยวกลายเป็นมีสาระได้ไงวะเนี่ย อันนี้เป็นระบบสุริยะนะคะ
โอ้ เราต้องสแตมป์อันนี้ลงไปตรงนี้ แล้วก็มันก็จะให้เราเล่น
จริงๆ อันเนี้ยเตยยืนงงกับมันอยู่นานมากเลยนะคะ แล้วก็พอจะได้ไอเดียมาแล้วแหละ ไอ้เครื่องนี้เนี่ยมันเป็นการรวมโปรเจกต์ทั้งหมดที่มนุษย์เราทำบนระบบสุริยะจักรวาลนะคะ ทั้งโปรเจกต์ที่ทำไปแล้วกำลังทำแล้วก็กำลังจะทำ plan จะทำเปิดรับสมัครงานด้วยเอาสิใครสนใจก็ไปสมัครได้นะคะ
นี่เทสลานะคะ อ๋ออันนี้คือทำกับเทสลาเหรอ
เทสลาเป็นคนทำ
อ๋อ ส่วนนี้คือ all mission นะคะก็คือ ค้างเหรอ
มันมีโปรเจกต์ที่ทำตรงโลกเยอะมาก
อ๋อ มันก็เลยไม่ไปไหนเนาะนั่นน่ะชื่อโปรเจกต์เต็มเลย จุดแดงๆก็คือโปรเจกต์หนึ่งนะคะ แล้วก็เห็นว่ามันจะไปกระจุกอยู่ที่เป็นกลมๆนั่นคือโลก
เดี๋ยวเราจะลองไปสมัครงานดูนะคะทุกคน มีงานทำแล้ว บินกลับโลกกันนะคะ กลับมาสู่โลกแล้วนะคะ ไปดูกันว่าบนโลกมีอะไรให้เราดูอีกบ้างนะคะ เราต้องเดินลงบันไดไปชั้นล่างนะคะ เราเข้ามาสู่ chapter 2 นะคะ จะเป็นแนวแบบป่าเขาธรรมชาติ เมื่อกี้เหมือนไป space มา แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาดูแบบธรรมชาติในปี 2070 71 นะคะ
และไฮไลท์ของโซนนี้ก็คือที่นี่เลยค่ะ เข้ามาถึงครั้งแรกคือพูดจริงมันว้าวมาก เดี๋ยวเตยจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปดูว่าเอ๊ะไอ้ขวดขวดแก้วแก้วนี้มันคืออะไรนะคะ ไปค่ะตามเตยมาเลย นี่จริงๆแอบเล็งนะคะ ว่าเดี๋ยวจะถ่ายรูปตรงไหนดี
สวยมากเลยนะคะ มันเป็นแบบเหมือนสปีชีส์สัตว์ที่เขาทำมาเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นอะไรอะเป็นของ
ค่ะ เขา storing DNA ค่ะ
อะไรนะคะ
เขาเก็บ DNA
อ๋อ
ของสัตว์
สวยมาก
ค่ะ
ไปถ่ายรูปกัน เรากำลังไปชั้นต่อไปนะคะ
มาต่อกันที่โซนนี้นะคะ เป็นโซนที่เขาจะทำเกี่ยวกับเรื่องบำบัดจิตใจอะไรประมาณนี้ค่ะ
feel คาเฟ่มาก มันมีความแบบชมพูดู นี่เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงนี้กันนะคะ
อันนี้นะคะ ด้านหลังเตยก็จะเป็นห้องแต่ละห้องนะคะ ให้ไปบำบัดด้วยเสียง บำบัดด้วยแสงนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้เข้าไปทุกอันเนาะ เพราะบางห้องคือคนเยอะ
So when you hum, you see this line, you're moving towards the center. There we go.
วันนี้เป็นห้อง โอ้
แต่ถ้าเกิดเขาไปได้แล้วมันจะเสียงดัง
ค่ะ
ดังขึ้นไหม ยังอีก ไม่รู้ อ๋อหมายถึงว่าถ้าเกื้อเข้าไปใกล้น่าจะได้ยินเสียงดังขึ้นไหมหรอโอเคลองอีกที
ก่อนออกจากโซนก็จะมีกำแพงอันนี้นะคะ ให้เรา make a wish นะคะ
หาแล้วไม่มีภาษาไทย ใครเจอบอกที เดี๋ยวเราลงไป chapter ต่อไปกันนะคะ เรากำลังจะออกไปข้างบนนี้กันนะคะ เป็นแบบ outdoor เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันเป็นไงบ้าง ส่วนใหญ่คนเขาก็ไปถ่ายรูปกันนะคะ ทางไปก็ลึกลับมากนะคะ โอ้ ยังไม่ได้ออกไปข้างนอกก็รับรู้ได้ถึง ไอความแดดความร้อนของที่นี่ โอ้ so cool. Oh hi โคตรเท่ มันร้อนมากแต่มันสวยมากทุกคน ร้อนจริงแล้วแบบแดดดูไบอ่ะ กลับก่อน จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ take นี่ elevator อันนี้ลงไปลิฟต์แคปซูลนะคะ ที่มีแค่เรา Hello people. Say hi to my vlog. Bye bye.
We are done.
We are done.
เราออกกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกับตัวตึกกันข้างนอก ซึ่งเขาฮิตกันมาก เพราะว่าตึกมันแบบค่อนข้าง unique นะคะ โอ้นี่ไง นี่ไง เริ่มเห็นตึกแล้ว เนี่ย ข้างนอกมัน unique มากนะคะ ดู มันจะเป็นเหมือนรูปตัวโอ เอ้ย ตัวอะไรอะตัวรี วงรี เหมือนเป็นโดนัทโดนบีบให้แบน นี่ จบลงแล้วนะคะกับคลิปการมา vlog พาทุกคนมาเที่ยวที่ Future of the Museum นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง แหมเราก็ต้อง
เอาไปถ่ายคลิปที่นั่นกัน
โอเคค่ะ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้ไปแล้วไปหาอะไรกินก่อน บ๊ายบาย
ส่งท้ายทุกคนด้วยร้านกาแฟที่ขายโดย robot แบบนี้นะคะ สมเป็น Future of the Museum จริง ๆ เลยค่ะ